ดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับนี่ฮะกุญแจรีโมท Toyota Revo นะฮะของเดิมไม่มีระบบเซ็นทรัลล็อคไม่มีรีโมทนะครับจัดการให้เลยได้สองดอกแบบนี้แตกต่างกันครับใช้งานได้ทั้งสองดอกกดล็อกฮะเรียบร้อย กดคลายล็อกดอกนี้ฮะนี่ฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้ทั้งสองดอกเลย ติดกุญแจรีโมทกับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็น ดอกแบบไหนเรากัดดอกให้ฟรีนะครับทดสอบนะฮะขายได้จริงไหมนี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเหยียบคลัตช์หรือเปล่านะฮะนี่ฮะแต่หมุนได้จริงนะฮะ โอเคนะฮะดอกดอกดอกต่อไปฮะอันนี้เป็นดอกพับนะครับกดพับแบบนี้กดปุ๊บแบบนี้ฮะเสียบหมุนนี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้นะฮะล็อกนี่ฮะคลายล็อกนี่ฮะ โอเคนะครับได้ทั้งสองดอกเลยล็อก คลายล็อกนี่ฮะดูนี่ก็ได้ครับ ล็อกคลายล็อกนี่ฮะ อีกดอกนึงทดสอบไหม ล็อกคลายล็อกครับ inbox มานะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้ครับ